นายโยนครับวันนี้นายโยน แปลงนาสาธิตนายโยน
เสียมันก็อาจจะจมอยู่บ่ได้โควิดน้ำอะนะ มันก็จะส่งห่างมาจากดอก แต่ว่าน้ำมันหลายมันหลิบ มันหลิบน้ำอยู่มันบ่หลิบน้ำ
เดี๋ยวนี้ผัวโยนเนี่ยเนาะ
ละลาย
โอ้พอดีเลยหว่าเจ้า เฮ็ดไว้
อีกหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกันใหม่